โดยสารรถไฟฟ้า MRT ก็คือรถไฟใต้ดินเนี่ยฟรีนะฮะ
สวัสดีค่ะ
ตลอดวันที่
วันนี้เราจะมาปล่อยสกุชชี่ของแท้และของไม่แท้นะคะ
5 ธันวาคมเช่นเดียวกัน อันนี้ก็เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ภายในครอบครัว
เราเริ่มจากอันแรก
ค่ะ
นี่นะครับ
เลยนะอันแรกก็จะเป็นอันนี้นะคะ
นอกจากวันที่ 5 ธันวาคมจะเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพแล้วยังยกให้เป็นวันดินโลกด้วยนะคะ จากเรื่องของการโดยสารรถไฟฟ้าฟรีแล้วเนี่ยนะคะ ไปดูเรื่องของการโดยสารด้วยสายการบินด้วยค่ะ ไปดูที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ซึ่งก็ได้จัดรับ High Season ค่ะ และพบนะคะว่ามีผู้โดยสารเนี่ยใช้บริการพุ่งถึง 26.40% แล้วก็มีสายการบิน
กลิ่นพีชหอมมากเลยนะคะ
135 สายการบินนะคะ เป็นการเพิ่มอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
อันต่อไปนะคะก็จะเป็น
เป็นการออกมาเปิดเผยจากทางผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
แอปเปิลของ ธัญญานะคะ
บริษัทท่าอากาศยานไทย จำกัดมหาชนหรือว่าทอท.คุณศิโรจน์ดวงรัตน์นะคะ
5 เหรียญ 100
บอกว่าช่วงนี้เนี่ยไปจนถึงวันที่ 25 มีนาคม 2560 จะเป็นช่วงของตารางการบินฤดูหนาว ฤดูการท่องเที่ยว หรือที่เรียกง่ายๆว่าช่วง High Season จะมีผู้โดยสารเดินทางผ่านทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเป็นจำนวนมากเฉลี่ยเนี่ยนะคะวันละ
กลิ่นแอปเปิลหอมมาก อันต่อไป ก็จะ
เตรียมกระเป๋าตังค์ด้วยข้างหลังอะ
172,523 คน
โอเค
ถือว่าเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อน 26.40% ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเต้าหู้นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปออกมากันเลย
หรือว่าถ้าเทียบเป็นเที่ยวบินเนี่ยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นอันสีเหลืองนะคะ
141,855 เที่ยวบิน เฉลี่ยวันละ 965 เที่ยวบิน ถือว่าเพิ่มขึ้น 9.52% ค่ะ
และอันสุดท้ายนะคะ
นอกจากนี้ยังมีสายการบินใหม่นะคะที่ไม่เคยบินที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิมาก่อน
จะเป็นอันนี้
ก็ขอเริ่มบินในช่วงฤดูหนาวนี้ 1 สาย นั่นก็คือสายการบิน Lucky Air ของทางจีนเขาค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีสายการบิน Fly Dubai ของสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ และก็สายการบิน US Bangla Airlines ของบังกลาเทศ ที่ติดต่อขอบินในช่วงนี้ด้วย
ค่ะ สองอันนี้เราก็
ก็เลยทำให้สายการบินที่มาบริการณตอนนี้ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ขาย อันละ
รวมทั้งสิ้น
20 บาท
135 สายการบินแล้วนะคะ ก็เป็นสายการบินประจำขนผู้โดยสารผสมสินค้าเนี่ย 102 สาย
เดี๋ยวเราใส่
แล้วก็สายการบินประจำรับขนเฉพาะสินค้า
แพ็กเกจก่อน
9 สายด้วยกัน
ขายอันละ 20 บาทนะคะ
นอกจากนี้ยังมีสายการบินที่ใช้รหัสเที่ยวบินร่วมกันกับสายการบินอื่น หรือที่เรียกว่า codeshare 24 สายการบินค่ะ ทางคุณศิโรจน์กล่าวด้วยนะคะว่าได้เตรียมพร้อมด้านการคมนาคมขนส่ง
ปลาคอยผีมากินไง
รองรับการเดินทางของผู้โดยสาร อย่างเช่นเรื่องของการบริหารจัดการระบบจัดคิวรถแท็กซี่ ให้เพียงพอต่อความต้องการของผู้ใช้บริการ หรือว่าจะเป็นเรื่องของการให้บริการรถเช่าแบบขับเอง การให้บริการรถลีมูซีน
ราคา
ให้บริการรถตู้สาธารณะ
20นะคะ
หรือว่าจะเป็นเรื่องของรถไฟฟ้า Airport Link
และอันนี้ก็ราคาละ
มีการจัดอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ
250 บาท
เพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ประสานกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง
ของแท้นะ
ให้การบริการแก่เจ้าหน้าที่ประจำเคาน์เตอร์ตรวจคนเข้าเมือง
และอันนี้ก็จะขายราคา
อันนี้เนี่ยจัดเรียบร้อยให้เพียงพอเพื่อให้เกิดความสะดวกรวดเร็วกับผู้โดยสารที่มีปริมาณมากขึ้นแล้วนะคะ
630 นะคะเพราะมันสโลแล้ว ก็ สโลมากด้วย
นะครับ
และตอนนี้ไม่ขึ้นเลยนะ
มาถึงช่วงข่าวแก้จนนะครับคุณผู้ชมครับก็มีไอเดียที่พ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวนี่เขานำมาปรับใช้กับการขายก๋วยเตี๋ยวของเขาคือถ้าเกิดใส่ชามธรรมดาก็จะเหมือนกับร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วไป
เรามา ของในไทยกันบ้างนะคะ อันต่อไปก็จะเป็นปังเนยสดนะคะ เราขายละ 50 บาท เพราะมันไม่มีตำหนิ
แต่ถ้าเกิดพลิกมุมคิดอีกนิดนึง
แต่ก็มีแล้ว
เอาภาชนะแปลกๆมาใส่ปรากฏว่าขายได้มากกว่าเดิมใน3เท่าตัว
ค่ะ
ภาชนะที่ว่านี้คืออะไรนะฮะติดตามจากคุณลีลดา
นี่นะคะ
ในข่าวแก้จน
ราคาสโล เราขายราคาละ
เต็มเยอะเลย
50 บาทนะคะ อันนี้ก็จะขายราคาละ 6เฮ้ยไม่ใช่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเจอกันในข่าวแก้จนกับรินรดาระวีเลิศนะคะ
25 บาทนะคะ
วันนี้หยกพาคุณผู้ชมไปทานก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ แต่ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวที่เขามีจุดขายนะคะ ในการที่จะเพิ่มมูลค่าสินค้าบริการนี่แหละค่ะต้องมีจุดขายจุดขายของก๋วยเตี๋ยวร้านนี้คือเขาอยู่ในโอ่งค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่เลยก๋วยเตี๋ยวไข่ใส่โอ่งสูตรโบราณ
อันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่เหมือนขนมปังนะคะ เราจะขายอันละ 10 บาท เพราะมันมีตำหนิเยอะแล้ว
100 ปีนะคะ คือคุณท่านนี้เนี่ยเขาเป็นคนราชบุรี แต่ว่าไปใช้ชีวิตอยู่ที่สุราษฎร์ธานี
อันนี้อันละ
ไปไม่ไปเปล่านะคะ เอาโอ่งราชบุรีเนี่ยลงสุราษฎร์ธานีด้วย
เท่าไหร่ไม่รู้นะคะมาแล้ว
ซึ่งตรงนี้เนี่ยแหละค่ะคือจุดขายของเขานำก๋วยเตี๋ยวจากที่เคยใส่
อันนี้เป็นแพนด้าบันนะคะเราจะมีหลายสีนะ
ในชามธรรมดากลายเป็นใส่โอ่งราชบุรีเนี่ยแหละค่ะแถมมีป้ายโฆษณาชนิดที่ว่าแหมน่าลองจริงๆ อร่อยจุใจทุกโอ่งไม่อร่อยไม่คิดตังค์อร่อยจนหยดสุดท้าย คือเรียกว่าต้องยกโอ่งขึ้นมาซดละค่ะถ้าอย่างนี้นะคะหยดสุดท้ายบอก location กันก่อนเลยอยู่ที่ถนนสายเลี่ยงเมืองระหว่างสี่แยกตาปานกับสะพานบางใหญ่ในพื้นที่หมู่ที่ 3 ตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนะคะพี่คนนี้ชื่อพี่ภัทรพลแซ่เอานะคะอายุ 44 ปี
เฮ้ยวันนี้วันที่ 2 ไม่ใช่เปล่าดา
บอกว่าตัวเองจริงๆเนี่ยเป็นคนราชบุรีนะคะแต่ว่าย้ายครอบครัวเนี่ยมาอยู่ที่สุราษฎร์ธานี
ค่าเทอมน้อง แม่งโอนตังให้ยังไลน์ถามสิ
เศรษฐกิจเกี่ยวกับการทำธุรกิจประดับยนต์เนี่ยไม่ค่อยดีก็เลยเปิดร้านบริการอาหารเช้าแล้วก็ข้าวหมูแดง
เป็นแพนด้าบันนะคะเราจะรีวิวไปทีละอันนะคะอันนี้ก็จะเป็นหน้าใหญ่นะคะ
ศูนย์นครปฐมช่วงเช้า โดยพี่ภัทรพลเนี่ยก็เห็นว่าช่วงหลัง 10 โมงเนี่ยว่างไม่ปล่อยเปล่านะคะก็เลยนำก๋วยเตี๋ยวสูตรดั้งเดิมมาขายมีความคิดที่จะทำอะไรแปลกใหม่เป็นจุดขายอยากจะให้มีการ
อันละ 25 บาท อันนี้ก็ 25 บาทเหมือนกันค่ะ
ขยายตลาดให้เร็วขึ้น
เนี่ยไม่เหมือนกันนะ
ก็เลยสั่งปั้นโอ่งลายมังกรซะเลยค่ะโอ่งลายมังกรขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 8 นิ้วก็คือชนิดประมาณชามก๋วยเตี๋ยวที่เราคุ้นเคยเนี่ยนะคะ
และอันต่อไปนะคะก็จะเป็นไอติมนะคะ
สั่งมาจากบ้านเกิดเลยที่ราชบุรีขนาดกำลังพอดิบพอดีมาเป็นภาชนะใส่ก๋วยเตี๋ยวข้อดีก็คือเขาบอกว่าเก็บความร้อนได้นานเพราะฉะนั้นความอร่อยของเส้นก๋วยเตี๋ยวนี่คงที่นะคะนี่มีจุดขายไปอีกสร้างความแปลกใหม่เป็นจุดสนใจดึงดูดลูกค้าเป็นที่ชื่นชอบของนักกินเขาเนี่ยนะคะราคาก็อยู่ที่โอ่งละ 50บาทเหมาะตั้งแต่นักศึกษาไปจนถึงคนทำงาน
และก็จะเป็นไอติมคนอ้วนนะคะ มี 2 อันนะ
ฟังความภาคภูมิใจของพี่เขาสักหน่อยนะคะพี่ภัทรพลแซ่เอาเจ้าของร้านค่ะ
นะคะเราจะรีวิวทีละอันนะ อันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองนะคะเราขายราคา 25 บาทนะคะไม่มีตำหนิ
ทีนี้เราเองเราก็เคยขายก๋วยเตี๋ยวเรา มี สูตรอยู่แล้วนะฮะ
อันนี้ก็ 25 บาทค่ะไม่มีตำหนินะคะ
ทีนี้ก็เราอยากให้ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมัน โตเร็วทำยังไงมีเทคนิคให้ธุรกิจไปได้เร็ว
และเราก็จะมารีวิวปลากัดกันค่ะรอสักครู่หนึ่งนะคะ
เราก็จึงถ้าใส่ชามเหมือนเดิมเนี่ยเราก็เรียกว่าจะขายล่าช้าเพราะรสชาติเนี่ยโอ่งแล้วก็มาให้ราคาว่าจะให้ราคาเท่าไหร่นะฮะ
กิ้ว เราก็กลับมาแล้วนะคะ
แล้วพอได้ราคาเสร็จเราก็มองว่าเราสมควรให้ราคาเท่าไหร่ราคาที่คนงาน
นี่นะคะปลากัด เราขายตัวละ 50
ระดับล่างทานได้นะระดับสูงทานได้ระดับกลางทานได้เรียกว่าทุกคนทานได้ราคาเดียวหมดเลยคือ50 บาทเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวเราเนี่ยต่อหนึ่งโอ่งนะฮะ
เอาแมวบาง ไอ้มาเล่
ไม่ต้องต่อเพิ่มอิ่มแน่นอน
เห็นไหมคนเขากำลังถ่ายวิดีโออยู่เนี่ย
นะฮะ 50 บาทอิ่มแน่นอนครับรับรองได้
นี่นะคะปลากัด
พี่เขาบอกว่าการทำแบบนี้เนี่ยช่วยเพิ่มยอดขายได้ถึง 3 เท่าเลยนะคะคุณผู้ชมคือทุกวันนี้เนี่ยขายได้ถึงวันละ300โอ่งค่ะยอดขายหรือเท่าที่เรียกกันง่ายๆก็คือใช้น้ำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยถึง2 หม้อใหญ่ๆเลยทีเดียวนะคะ
ตัวนี้ขาย 50 บาท และตัวนี้นะคะ ขายตัวละ 30 นะคะ
เวลาที่พี่เขาขายก็คือ7โมงเช้าเรื่อยไปจนถึงบ่าย2โมงมาช้ากว่านี้อดกินนะจ๊ะพี่เขาบอกมาค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวครั้งหน้าอยากจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับการเพิ่มมูลค่าทางสินค้าและบริการอะไร
และอันนี้เราก็ขายตัวละ 25 บาทนะ
บังตาไป
ติดตามกันนะคะ ในข่าวแก้จนกับรินลดาช่วงนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ไอ้มาเล่ อีกแล้วนะ
นี่ครับ
หิวเลยค่ะ
แค่ปรับเปลี่ยนภาชนะเท่านั้นเองยอดขายพุ่งเลย
และอัน
ใช่
หิวเลยนะฮะ
นี้นะคะเราจะ
ใช่ค่ะ
นี่นะฮะก็
ขายตัวละ
<chuckles>
เป็นไอเดียการคิดนะครับในการที่จะหาจุดที่เป็นจุดเด่นของสินค้าตัวเองแล้วก็พอเวลาคนมารับประทานก๋วยเตี๋ยวเนี่ยพอเขาเห็นแปลกๆปุ๊บเขาก็ถ่ายรูป
57 บาท มาแล้ว
ใช่ค่ะ
เช็คอิน
อืม
คนอื่นๆก็จะถามว่าเฮ้ยร้านอยู่ไหนอยากมากินด้วยแปลกดี
ตัวนี้นะคะก็ จะสวยมากเป็นพิเศษนะ
ค่ะ
คราวนี้ลูกค้าก็จะเพิ่มขึ้น
ต้องอร่อยแล้วก็สะอาดด้วยอันนี้ต้อง
มองกล้อง
ใช่
เน้นย้ำ
หน่อย
นะนี่ก็เป็นปัจจัยสำคัญ
นะคะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตามเรื่องของความคืบหน้าคดี
สควีซมองกล้อง ไอมาแล้ว
บอลกฤษณะที่พาพวกไปทำร้ายร่างกายลูกชายของผบ.กทบ
มาแล้ว
ให้มันเล่นทำไมกระต่ายเยอะ
38 ล่าสุด เมื่อวานนี้หลังจากที่ศาลให้ประกันตัวปรากฏมีกลุ่มชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่ง
นี่แน่
มาดักพาตัวนายบอลนะครับ
เอาตัวนี้นะคะ
เดินทางออกไปอย่างรวดเร็วผู้สื่อข่าวตรวจสอบข้อมูลพบว่าน่าจะเป็นกลุ่มที่พานายบอล
สลุกนะคะ
ไปขอโทษผู้เสียหายที่โรงพยาบาลสักครู่เดียวนะฮะ
สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ ตามช่องdada ไอจูเดียนะคะ บ๊ายบาย